น้ำหยดทีละน้อย น้ำย้อยทีละหยด จะหยดมากหยดน้อย หยดบ่อยๆ มันก็หมด แต่อย่างไรก็ตาม น้ำใจอย่าให้มีวันหมด เพราะน้ำบ่อน้ำคลองยังเป็นรองน้ำใจ ไม่ว่าน้ำไหนๆ ก็สู้น้ำใจไม่ได้ น้ำหยดทีละน้อย น้ำย้อยทีละหยด จะหยดมาก หยดน้อย หยดบ่อยๆ มันก็หมด น้ำฝนหล่นจากฟ้าไหลริน น้ำบ่อขุดจากดิน เพื่อใช้ น้ำคำกล่าวให้ยินเสนาะโสต น้ำจิตเอื้อเฟื้อไว้ สิ่งนี้มีคุณ สุดท้ายท้ายสุดขอฝากอีกสักหนึ่งกลอน น้ำหยดทีละน้อย น้ำย้อยทีละหยด จะหยดมาก หยดน้อย หยดบ่อยๆ มันก็หมด สุดท้ายท้ายสุดจริงๆ ขอฝากอีกสักหนึ่งกรอน
ดึงกลอน
น้ำหยดทีละน้อย น้ำย้อยทีละหยด จะหยดมาก หยดน้อย หยดบ่อยๆ มันก็หมด